ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maxchannel ครับผม พูดเหนือไปขออภัยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกสูตรเคล็ดลับ เน้นว่าเคล็ดลับนะครับ วิธีการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับผม ผลลัพธ์ที่ได้คุณจะประหลาดใจนะครับ เพียงไข่ใบเล็กๆ สามารถลดน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่า สาม โล ภายใน สอง อาทิตย์ครับผม ผลวิจัยจากนักโภชนาการทั่วโลก ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไข่ต้มนั้นสามารถลดน้ำหนักได้จริงครับผม ในระยะเวลาเพียง สอง สัปดาห์ ทุกวันนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา คือโรคอ้วนครับผม ก็ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคต่างๆได้นะครับ อีกมากมาย เช่นโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และหลอดเลือดครับผม ในวันนี้ทางช่องของผมมีสูตรง่ายๆครับผม ใช้เวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์นะครับ ในการลดน้ำหนักอย่างจริงจัง หากคุณปฏิบัติได้อย่างเคร่งครัด มันเห็นผลจริงแน่นอนครับผม แต่ไม่เหมาะกับการลดน้ำหนักระยะยาวนะครับ ไข่เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ให้คุณประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงเลยทีเดียวครับผม ในไข่หนึ่งฟองอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี วิตามิน เอ วิตามิน บี ห้า และเซเลเนียมนะครับ นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของมนุษย์นะครับ เช่นเหล็ก สังกะสี แคลเซียม แมงกานีส โพแทสเซียม วิตามิน อี และอื่นๆอีกมากมาย ในไข่หนึ่งฟองให้พลังงานทั้งหมด เจ็ดสิบสอง แคลอรี่ครับ มีโปรตีนทั้งหมด หก กรัม อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้าของผมนะครับ ไก่คีนๆครับผม แล้วก็ผักสดๆ ไข่ต้มสองใบครับผม แล้วก็สลัดโลแน่นๆ อันนี้ผมทำไข่เองนะครับ ผมกินแบบเนี้ยประมาณเนี้ยทุกเช้าเลยครับ อ่า เดี๋ยวกลางวันไปดูกันว่าเราจะกินเมนูอะไรครับผม ก็สำหรับในมื้อกลางวันนะครับ ผมจะเน้นเป็นต้มในการปรุงสุกนะครับ ก็เน้นเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่เยิ้มหนึ่งใบในมื้อกลางวันนะครับ ก็ในช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับ ผมก็ออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆหาการออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีในช่วงก่อนอาหารมื้อเย็นนะครับ
Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye.
Hold up, if you wanna go and take a ride.
ก็สำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่หาซื้อสลัดโลไม่ได้นะครับ ก็ใช้เป็นผักคู่ฟินก็ได้ครับ ในเซเว่นครับผม หรือผักอะไรก็ได้ครับ แต่ผักคู่ฟินในเซเว่นซองนี้ราคา ยี่สิบเก้า บาทครับผม ทานคู่กับไข่ไก่ หนึ่งฟอง สังเกตได้ว่าสามมื้อที่ผ่านมาจะไม่มีข้าวเลยสักมื้อนะครับ มันเป็นเพียงสูตรลดน้ำหนักเร่งด่วนนะครับ เราไม่ได้กินไปตลอดชีวิตครับผม ก็อยากฝากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ รับรองน้ำหนักลงแน่นอนครับผม ไม่ต่ำกว่า สามโล ภายในระยะเวลา สองอาทิตย์ ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากใช่ไหมครับผม วัตถุดิบผมว่ามันหาง่ายครับ หาซื้อง่าย ในปากซอยบ้านเราก็มีครับผม เดินไปทางไหนก็เจอ ก็ผมคิดว่าทุกคนทำได้ครับผม มีวินัย แล้วเรามาเฟิร์มไปด้วยกันครับผม ฝากช่อง Maxchannel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า